นิดเดียวค่ะ เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นมันมีประเด็นที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ที่เรานำเสนอกันมาตลอดว่าเวลาคุณธนาธรไปลงพื้นที่หาเสียงที่ไหน
จะมีคนเปิดเพลงให้ฟัง
มีคนเปิดเพลงแล้วก็ชูป้ายหนักแผ่นดินอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ คุณธนาธรเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามีการจัดตั้ง คุณธนาธรวิเคราะห์แบบนี้ว่าเอาละคนที่มาต่อต้านเขาเนี่ย หนึ่งคืออาจจะเป็นธรรมชาติจริงๆ
ครับ
คือมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็เข้ามาซึ่งเขาก็บอกว่าโอเคนั้นก็ไม่เป็นไรเขาก็ถือว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงออกแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคุณธนาธรวิเคราะห์ว่าคิดว่านี่เป็นการลงขันจากบ้านใหญ่ค่ะเพื่อหยุดไม่ให้คุณธนาธรหาเสียงเขาบอกอันเนี้ยเขาเห็นชัดเจนหลายครั้งหลายกรณีเข้ามา3นาทีเข้ามา5นาทีมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็เดินกลับเอาไปปล่อยลงโซเชียลคุณธนาธรก็เลยคิดว่าเนี่ยคือฝีมือของบ้านใหญ่ของพื้นที่นั้นๆที่เป็นคนทำนะคะแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะของการเข้ามาคุกคามจริงๆเข้ามาคุกคามตั้งใจให้เขาหยุดเดินซึ่งเขาบอกว่า
อืม อืม อ๋อ
หลังจากนี้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่คุณธนาธรจะไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดต่อไป
อืม นะฮะดูว่าจะมีคนไม่กล้าเปิดเพลงอีกหรือเปล่านะ
นะคะ <laughs> นะคะ
แต่เปิดเพลงไม่ผิดกฎหมายนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแต่จะไปอย่างที่บอกนะ
ค่ะ
ก็ต้องมีรูปแบบที่เหมาะสมคือไม่ไปคุกคามทำร้ายร่างกายอะไรหรือด่าทอที่มัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นการหมิ่นประมาทเขาคือทุกคนต้อง
ค่ะ
save ตัวเอง
ค่ะ
นะ
ค่ะเพราะว่าเขาก็มีกฎหมาย
กฎหมายคือเราก็อยู่กันด้วยกฎหมายนี่แหละ
ค่ะ
เหมือนกันที่บอกนี่ไง เรียกร้องให้ยกเลิก112 112เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะคุณนันทยา ดูหมิ่น
ค่ะ
เหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย
ค่ะ ประชาชนทั่วไปมีกฎหมายหมิ่นประมาทเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วทำไมพระมหากษัตริย์จะมีกฎหมายเพื่อปกป้องพระองค์ท่านเองไม่ได้อะคะ
มีคนบอกก็กฎหมายหมิ่นประมาทคือถ้าคิดแบบนี้นะมีบอกมีกฎหมายหมิ่นประมาทแล้วใครไปด่าในหลวงใครไปด่ารัชทายาทใครไปด่าพระราชินีเนี่ย แล้วยังไงจะให้ท่านต้องไปฟ้องเองเหรอ
ท่านต้องเดินไปที่โรงพักเพื่อจะไปฟ้องพวกคุณหรือเปล่า
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ